กระแสรถตู้ช่วงนี้ครับกำลังมาเลย ซึ่งด้านหลังผมนะฮะเป็นรถที่แต่งแหวกแนวนะครับ โดยปกติแล้วรถตู้ด้านหลัง Hiace นะครับตัวหลังคาเตี้ย เป็นตัวโฉมเครื่องยนต์ จี ดี แล้วนะ หนึ่ง จี ดี สองพันแปด แล้ว ปกติที่ทุกคนจะเห็นคืออะไร รถล้อใหญ่ วี ไอ พี บรรทุกผู้โดยสาร แต่คันนี้แต่งแนวออฟโรดนะครับเพราะลูกค้าหลักๆ คือขับเข้าป่าขนมอเตอร์ไซค์เอนดูโรเข้าป่านะครับฉะนั้นเขาต้องการกำลังเวลาจังหวะขึ้นเขานะครับหรือจังหวะลงห้วยจะ sprint ขึ้นต้องการกำลังเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันฮะ เราจูนเสร็จเรียบร้อย สองร้อยสี่จุดแปด แรงม้า แรงบิดอยู่ ห้าร้อยสิบ นิวตัน สรุปรวมๆเลยง่ายๆ แรงม้าเพิ่มขึ้นมา สี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้นมาเกือบ หนึ่งร้อย นิวตันเมตร ซึ่งถามว่าตอบโจทย์ไหม พอใจไหม เดี๋ยวคุยกับพี่ลูกค้าดีกว่า
ก็ที่เห็นดูที่กราฟมันขึ้นก็พอใจนะครับ แต่เดี๋ยวจะไปลองขับดูว่ามันจะวิ่งขึ้นเยอะได้เร็วขนาดไหนครับ
ทำไมถึงชอบแบบสไตล์นี้เลยพี่
ผมชอบแบบทรงแบบแรลลี่อยู่แล้วผมออกต่างจังหวัดบ่อยด้วยครับแล้วก็แบบเอาไว้แบบเวลาขี่ไปเอาขนมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปขับเอนดูโรมันก็จะมีทางขรุขระขรุขระอะไรอย่างเงี้ยลุยๆอยู่แล้วครับ
อ๋อออกต่างจังหวัดบ่อย อ่า ก็จะแหวกแนวไม่เหมือนกับคนอื่นที่เขาแต่งแนว วี ไอ พี โรเตีย
ไม่ชอบอย่างนั้นครับ เพราะอันนี้มันแบบว่ามันสมบุกสมบันแบบว่ามันจะได้แบบลุยๆได้ครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณมากนะครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ